ดูเรือนะ เทคนิคการเดินเรือนะคะท่านผู้ชมเขา ไปทางขวาของแม่น้ำเจ้าพระยากับป่าสักไปทางขวานะเขาหลบ กลางสามแยกน้ำวนจะเชิงหลบก็ไม่เชิงโอ้โหเอียง วิ่งอ้อมตั้งประมาณนั้นนะคะ วิ่งอ้อมเสร็จแล้ว ช่วงเลี้ยวเดี๋ยวเรือโป๊ะจะอยู่ตรงกลางพอดีดูนะคะตะไลโอ้โหเอียง อืม กลางสามแยกน้ำวนนะคะ โอ้โหน้ำจะเข้ากลับเรือดูกันใกล้ๆเลี้ยวแบบเอียงเอียง เลี้ยวแล้วไหลไหลน้ำ เจ้าพระยาไหลแรงผลักเรือท่านผู้ชมโอ้โหไปลูดเลยไหลลูดเลยนะ ให้ดูระยะไกลจะได้เห็นความไหลไหลไหมไหล โอ้โหจับตาดูให้ดีนะคะ เร่งแล้ว เอียงทางนู้นกับเอียงทางนี้โอ้โห ดูเอา ไม่รู้จะบรรยายยังไงท่านผู้ชมดูดูดู ดูมุมกว้างเลยนะคะ ดูเรือโป๊ะเรือโป๊ะ เรือโป๊ะกับด้านหน้า อ่า โอ้โห เรือโป๊ะมาแล้ว ดูเลี้ยวสไลด์โค้งอย่างตุ้มบอกเมื่อสักครู่นะคะอ้อมน้ำวนแต่แล้วน้ำวน น้ำเจ้าพระยาก็จะผลักเรือโป๊ะเห็นไหมมาอยู่กลางน้ำวนเลยเทคนิคการเดินเรือตุ้มเห็นมา สามขบวนและเทคนิคการเดินเรือเขาทำแบบนี้เขาไม่ได้ตีชิด ฝั่งวัดพนัญเชิงนะคะ พออ้อมเสร็จแล้วเรือ ก็จะไหลมา อยู่กลางแม่น้ำ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอยู่กลางสามแยกน้ำวนนะคะ โอ้โห ปึ้งปังปึ้งปัง อืม เห็นไหม บรรทุกหินเกล็ดมาจากท่าเรือท่านผู้ชม อยู่กลางเป๊ะเลยเห็นไหม เรือโป๊ะ ลำสุดท้ายอยู่กลางสามแยกน้ำวนนะคะ เขาตีโค้งอ้อมพี่กัปตันหัวเรือลากตีโค้งอ้อมน้ำวนเสร็จแล้ว น้ำกระแสน้ำเจ้าพระยามันแรงมันก็จะผลัก เรือมาอยู่กลางน้ำวน ตรงเป๊ะเลย ถ้าตีชิดตลิ่ง ฝั่งวัดพนัญเชิง เดี๋ยวเรือโป๊ะมันโดนผลักแล้วมันก็จะมากระแทก กับฝั่งวัดเนาะ วิ่งอ้อมนะคะ เทคนิคการเดินเรือประสบการณ์สูง โอ้ สุดยอด